สวัสดีครับ เมนูง่ายๆสไตล์ชาวคอนโด วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำแกงมัสมั่นไก่ไว้ทานกันนะครับ มาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปผัดนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ ผัดสักครู่นะครับ พอพริกแกงมีกลิ่นหอมนะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ 250 ซีซีนะครับ 1 ขวดนะครับ จากนั้นก็เคี่ยวพริกแกงและกะทินะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ เคี่ยวสักครู่นะครับ ให้กะทิแตกมันนะครับ เมื่อกะทิแตกมันนะครับ ให้ใส่ไก่ลงไปนะครับ วันนี้ใช้ไก่ 500 กรัมนะครับ ใส่ไก่ลงไปเคี่ยวนะครับ ใส่มันฝรั่งลงไปนะครับ วันนี้ใช้มันฝรั่ง 1 หัวนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ตามชอบครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ สัก100 ซีซีนะครับ ถ้ากระทะเรามีฝานะครับ ก็ปิดฝานะครับ จะทำให้สุกเร็วขึ้นนะครับ พอแกงเดือดนะครับ ก็เปิดฝานะครับ แล้วก็เคี่ยวต่อไปนะครับ จนไก่และมันฝรั่งสุกนะครับ ใช้เวลาเคี่ยวสัก 4-5 นาทีนะครับ เพื่อให้ไก่และมันฝรั่งสุกนะครับ อย่าลืมใช้ตะหลิวคนด้วยนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ไก่และมันฝรั่งก็จะสุกนะครับ ก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็ปิดฝาอบไว้ต่อสัก 2-3 นาทีนะครับ